4 เรื่องใหม่ล่าสุดจากตุ๊บปอง ชุด ภาษาสนุก จุจุเบาหน่อย มาเต้นระบำกันนะ มะล่อกมะแล่ก และไม่เหมือนกันแต่ก็รักกัน นิทานที่จะช่วยสร้างสมรรถนะและปฏิภาณไหวพริบผ่านการเล่น พร้อมทั้งพัฒนาทักษะทางภาษา ทั้งการผันวรรณยุกต์ เพิ่มคลังคำศัพท์ใหม่ๆ เช่น คำบอกท่าทาง ทิศทาง และคำขยาย ไปจนถึงการเข้าใจความหมายอย่างชัดเจน ทั้งยังช่วยพัฒนาทางด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ จิตใจ และยังปลูกฝังการยอมรับ และเข้าใจความแตกต่างของแต่ละบุคคล จุจุเบาหน่อย สนุกสนานกับการผันวรรณยุกต์ เรื่องโดย ตุ๊บปอง ภาพโดย มีบี้ เรื่องราวของเจ้าป่าที่เดินโซเซ หน้าซีดสโหลสเหล ทิ้งตัวลงนอนพัก แต่แล้วก็มีเสียงร้องดังจากกา ช้าง แมว หมา ผึ้ง ที่ดังรบกวน เจ้าป่าไม่พอใจและสั่งให้ทุกตัวหยุดส่งเสียงดัง สัตว์ทั้งห้าหน้าจ๋อย แต่พอเจ้าป่าหลับสนิทก็มีเสียงดังขึ้น เอ๊ะ เสียงนั้นคือเสียงอะไรนะ มาเต้นระบำกันนะ สนุกสนานกับการเรียนรู้ภาษาท่าทางและทิศทาง เรื่องโดยตุ๊บปอง ภาพโดย กัญญาชุนหจิรติการ เรื่องราวของครูหง ครูห่าน ครูหอย ชวนศิษย์ตัวน้อยซึ่งเป็นสัตว์ต่างๆหลายชนิดมาเต้นระบำที่ท่าน้ำ ทั้งโบกมือ โยกตัว ชูมือหมุน ส่ายก้น เดินหน้า ถอยหลัง เดินซ้าย เดินขวา ปรบมือ ตามจังหวะทำนองแสนสนุกไปพร้อมกัน ทุกตัวมีความสุขจังเลย มะล่อกมะแล่ก สนุกสนานกับการเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ เรื่องโดย ตุ๊บปอง ภาพโดย ภัทรวิน รัศมิแพทย์ เรื่องราวของลูกลิงที่นัดเพื่อนมาเล่นตะล็อกต๊อกแต๊กด้วยกัน ระหว่างที่เล่นกันอย่างสนุกสนาน จู่ๆ ฝนก็ตกลงมา ช้างจึงเด็ดใบตองมาให้เพื่อนๆคลุมกันฝน ทันใดนั้นลมก็พัดแรงจนใบตองหลุดปลิวไป เพื่อนสัตว์ร้องจ๊าก เปียกมะล่อกมะแล่กซะแล้ว ไม่เหมือนกันแต่ก็รักกัน สนุกสนานกับภาษาอรรถาธิบายขยายความ เรื่องโดยตุ๊บปอง ภาพโดย ตู้อบ เรื่องราวของสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ พากันมาวิ่งเล่นในป่า เพื่อนสัตว์แต่ละตัวล้วนแตกต่าง กินไม่เหมือนกัน นอนไม่เหมือนกัน ชอบก็ไม่เหมือนกัน แต่ถึงจะแตกต่างกันแค่ไหน ทุกตัวก็รักกันและเล่นด้วยกันอย่างมีความสุข นิทานชุด ภาษาสนุก คือสื่อการเรียนรู้ที่ช่วยเชื่อมโยงการอ่าน การคิด และการใช้ภาษาไทยอย่างเป็นระบบ เด็กๆ จะได้ทั้งความเพลิดเพลินจากเรื่องราว ฝึกทักษะการใช้ภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ และค่อยๆ ก้าวสู่การเรียนรู้อย่างมั่นใจ พร้อมวางรากฐานสำคัญทางภาษาที่จะต่อยอดสู่การเรียนรู้ในระดับสูงต่อไป หนังสือนิทานชุด ภาษาสนุก จากสำนักพิมพ์ Hello Kids บริษัท Plan for Kids จำกัด